Littlezohoro สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปการพยากรณ์ประจำเดือนกันยายน พ.ศ. 2563 นะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ มาถึงคิวของคุณแล้วนะชาวเมษ channel ของเรานะคะ ใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะ ผู้ที่เกิดราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่หากใครทราบลัคนาก็ดูตามลัคนาเนาะแต่ถ้าหากใครไม่ทราบก็ดูตามราศีไปก่อนได้นะคะ ชาวเมษก็คือผู้ที่เกิดวันที่ 20 ต้องบอกว่า 22 มีนาคมนะคะ จนถึงวันที่ 21 เมษายนเนาะนะมาคลิปนี้เราใช้ไพ่ทั้งหมด 3 สำรับนะคะสำรับหลักก็จะเป็นไพ่ทาโร่นะ แต่ว่าสำรับอีก 2 สำรับจะเป็นไพ่ดูพลังงานภาพรวมนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็คำแนะนำในเรื่องของความรักโดยเฉพาะนะใจเย็นๆรอสักครู่นะจ๊ะ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ กดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆอัปเดตนะ นอกจากเรามีคลิปประจำเดือน 12 ราศีแล้วนะคะ เราก็จะมีคำพยากรณ์ในลักษณะที่เป็น Pick a Card Pick a Deck ให้คุณเล่นด้วยนะ แล้วก็หลังจากที่เราออกคลิป 12 ราศีครบนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะมาออก Pick a Deck ให้เล่นนะ อย่าลืมกดไว้นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดนะ ต้องขออภัยหากช่วงนี้เราออกคลิปช้านิดหนึ่งนะ เดือนนี้แม่หมอไม่ค่อยอยู่นะคะ มีภารกิจนอกบ้านหลายสิ่งหลายอย่างเนาะขอไพ่นะคะให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ 10 ใบในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพนะ สุขภาพเราไม่ค่อยเน้นนะคะนะ เราจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ขอหน่อยไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่อะไรเอ่ยไพ่ Queen of Cups นะคะ ก่อนอื่นนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก Subscribe จริงๆนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะQueen of Cups พลังงานประจำตัวของคุณนะ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าจริงๆตัวคุณน่ะ พลังใจพลังงานของคุณมาเต็มเปี่ยมเชียวละในเดือนนี้นะ มีความสุขนะคะ กับสภาวะแวดล้อมโดยรวมเป็นอย่างดีนะ ประมาณว่าคุณก็มีกำลังใจที่ดีอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับปัญหาใดๆก็ตาม ใบที่ 2 เป็นไพ่10ถ้วยนะคะ Ten of Cups นะคะ Ten of Cups ก็มานะคะ พลังงานความรักมาเต็มเลย นะ คุณมีโอกาสที่จะได้ไปพบกับครอบครัวนะคะ มีการ participate หลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับครอบครัวนะ มองเห็นไหมมันสะท้อนนิดนึงเนาะ ใบถัดมานะคะ เป็นไพ่ The Tower The Tower นะจ๊ะ ไพ่ Tower ก็มา มาทำไมอ่ะ มาดูกันต่อไป อีกใบหนึ่งนะคะ ใบถัดมาเป็นไพ่ The Sun นะคะ The Sun มาช่วย The Tower แล้วนะ เกี่ยวไหม มาใบถัดมานะคะ เป็นไพ่ The Devil นะคะ มาแล้ว เดือนนี้น่าจะมีไพ่ Major Arcana มาเท่าไหร่ละ 3 ใบแล้วนะ ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตคุณนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้เรื่องเงินก็ได้เหมือนกัน เรื่องความรักก็ชัดเจนเช่นกันนะคะ มาแล้วไพ่เงิน 10 เหรียญนะจ๊ะ 10 เหรียญ Ten of Pentacles นะจ๊ะ 10 เหรียญ 10 ถ้วย The Sun มา เดือนนี้ชีวิตคุณน่าจะสนุกสนานน่าดู ไพ่เงินไพ่ทองนะคะ ความรักก็เข้มข้น ความสำเร็จก็เข้มข้นเชื่อเฉือนกันทีเดียว ใบถัดมา Queen of Wands นะคะ มา พลังงานมาเต็มมาก พลังงานธาตุน้ำ พลังงานธาตุไฟนะคะ พลังงานธาตุดินนะ ใบถัดมาขออีก 3 ใบนะจ๊ะ Six of Swords นะคะ 6 ดาบนะ ถัดมาเป็นไพ่ The Strength นะคะ The Strength นะ ไพ่ Major Arcana ออก 4 ใบแล้วนะ มา ใบสุดท้ายเป็น Four of Cups นะคะ เป็นไพ่ดูหน้า Four of Cups นะ คล้ายแฟนคุณหรือเปล่า แซวเล่นนะ <laughs> อ่ะ ขอขยับกล้องดีไหม แป๊บนึงนะ หวังว่าจะเห็นไพ่ชัดเจนมากขึ้นนะ ถ้าไฟมาสะท้อน รอบนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> อ่ะ มาค่ะ เรามาดูกัน เรื่องการงานก่อนเลยนะคะ การงานในตอนนี้นะคะ หลายๆท่านนะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ หากใครที่ คือมันมีงานหนัก มันมีงานที่ น่าจะเป็นโปรเจกต์ long term เข้ามาแล้วแหละ ถ้าถามว่าใครที่ทำงานโปรเจกต์มาสักพักหนึ่งแล้ว หรืองานอะไรก็ตามที่คุณดำเนินการมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ บางทีมันมีเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันมีปัญหาเกิดขึ้นที่มันจะต้องตามแก้เรามักจะเป็นปัญหาใหญ่ๆ ทั้งๆที่ดูเหมือนความสำเร็จอยู่ลำไรแต่มันก็ยังไม่สำเร็จสักที มันอาจจะต้องเพิ่มระยะเวลาขึ้นอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาคาราคาซังบอกเลยว่ามันจะจบไหม พยายามในเดือนนี้ต้องพยายามอีกนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งไว้วางใจนะ หากคุณจะจบมันนะจบได้นะคะนะ จะปิดโปรเจกต์ปิดได้นะ แต่คุณต้องอย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งทำหน้าเซ็งนะคะ คุณต้อง keep going คล้ายๆกับก็ต้อง กระตือรือร้นในการแก้ปัญหาต่อไปอีกนิดเดียวจะสำเร็จแน่นอนมันจะไม่เหลือบ่ากว่าแรงคุณแน่นอนนะคะเดือนนี้คุณค่อนข้างมีไฟ ในการทำงานในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าเป้าหมายความสำเร็จของคุณคืออะไรดังนั้นพลังงานของคุณเนี่ยกำลังใจกำลังสติปัญญาแล้วก็เหมือน inspiration ในเดือนนี้ในการทำงานค่อนข้างดีนะ คือทำงานเยอะอะทำงานเยอะแล้วทำงานยากทำงานที่เป็นระยะยาวถามว่าโอเคไหมบอกเลยว่าโอเคมากเดือนนี้สติปัญญาคุณมาพร้อมนะคะแต่ในหลายๆท่านบางทีอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนวิ่งเต้นนิดนึงในการที่จะทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะดังนั้นพลังงานที่คุณมี inspiration ที่คุณมีจงทุ่มเทให้กับมันสำเร็จแน่นอนเพราะ The Sun มาแล้วมารอแล้วนะอย่าเพิ่งเททิ้งอีกนิดเดียวนะคะมันอาจจะน่าเบื่อหน่ายไปสักนิดนึงแต่ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ มาคนหางานใหม่ได้ไหมคนหางานใหม่เนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องใช้เส้นสายสายสัมพันธ์นิดนึงนะเราว่ามันจะไม่ได้ง่ายๆนะสิงานที่คุณคิดว่าจะได้คุณอย่าเพิ่งไว้วางใจนะคะให้คุณอดทนทำที่เก่าไปก่อนนะหากคุณยังไม่ได้ที่ใหม่อย่าเพิ่งออกนะแล้วก็ในการอยู่ที่เก่าในระหว่างนี้นะคะบางทีคุณอาจจะต้องระวังด้วยเหมือนกันว่าบางทีต้องทำตัวจิ๋มเจียมทำตัวดีนิดนึงนะบางทีอาจจะถูกบีบให้ออกจากงานได้เหมือนกันนะในบางท่านบางคนนะคะไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นทุกคนนะ แต่ในการที่คือมันมีไพ่ Tower มันเป็นปัจจัยภายนอกที่ทำให้สถานการณ์ของตัวเรานั้นสั่นคลอนหรือขาดความมั่นคงไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าคุณ ตั้งสติดีๆนะคะใจเย็นๆใช้สติปัญญาอดทนรอคอย จังหวะเวลาอีกสักนิดหนึ่งอะนะคุณจะได้ไป นะหางานได้เราจะได้ไปเรามีโอกาสที่จะได้งานใหม่ มันยังไม่ค่อยมีไพ่เริ่มต้นใหม่แต่มันมีไพ่ความสำเร็จอยากให้คุณอดทนสร้างผลงานอีกนิดนึงแล้วก็รอจังหวะเวลาอีกนิดนึงนะคะ นะคืองานที่เข้ามาตอนนี้มันมี opportunity เข้ามาไหมมันมีนะแต่มันอาจจะเป็นงานที่1คุณไม่ชอบ2มันเป็นงานที่ คุณไม่ได้อยากได้อะแต่คุณได้ offer นี้มาอะไรเงี้ย3งานใหม่ที่คุณได้นะคะคือยังไม่แนะนำให้ย้ายช่วงนี้นะไม่ได้บอกว่าจะไม่มี offer เข้ามานะมันไกลบ้านไกลจากเดิมมันต้องอพยพไปแล้วบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากย้ายเลยอันสุดท้ายนะคะงานใหม่ที่จะเข้ามาบางทีงานนั้นน่ะ มันเหมือนกับว่าหน้าที่ความรับผิดชอบมันจะเยอะขึ้นมันจะยากขึ้นงานมันจะเหนื่อยขึ้นประมาณนี้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวมากขึ้นคุณรู้ว่ามันต้องทุ่มเทมากคุณต้อง push effort ลงไปมากขึ้นประมาณนั้นเองนะคือได้งานใหม่อะไรตอนนี้ก็เหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยแต่ถามว่าดีไหมดีมากเพราะงานตำแหน่งใหม่ที่คุณจะได้บางทีมันจะได้ บางท่านนะคะตำแหน่งมันจะอัปเกรดขึ้นคล้ายๆกับความรับผิดชอบมันก็เลยกว้างขึ้นยากขึ้นนั่นเองแล้วคุณอาจจะต้องไปเจอกับ challenge ใหม่ๆหรือความท้าทายใหม่ๆงั้นหน้าที่ใหม่มันอาจจะยากขึ้นอ่ะประมาณนี้นะ มาดูเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะลูกค้าก็ยังดีอยู่นะลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะยังเข้ามาอุดหนุนคุณอยู่เรื่อยๆนะ ธุรกิจกิจการที่โดดเด่นจริงๆมัน ไม่จำกัดละกันเอาเป็นคนที่ทำกิจการส่วนตัวนะคะจริงๆเนี่ยไพ่10ถ้วยก็มานะคะคนรู้จักนะ แล้วก็10เหรียญนะคะเขายัง ต้องบอกว่าลูกค้ารายใหญ่ๆหรือว่าลูกค้าประจำเรากลับมาอยู่แล้วแต่บางทีเวลาเรามีโปรโมชั่นใหม่ๆเราอาจจะต้องบอกเขานิดนึงถามว่าช่วงนี้น่าออกโปรโมชั่นไหมเรามองว่าบางทีให้ทำเป็นเหมือน คล้ายๆกับใครที่เขาอุดหนุนเรามานานเนิ่นนานอย่างนี้นะคะน่าจะมีสวัสดิการพิเศษหรือว่าสิทธิอะไรพิเศษให้สำหรับเขานิดนึงมันจะสามารถดึงลูกค้าอยู่กับเราแล้วก็รักเรามากขึ้นประมาณนี้นะทำให้เขาแบบโอ้รู้สึกดีอะฟีลกู๊ดนะคะ อ่ะ มีอะไรอีกไหม งานประจำยังดีอยู่นะแล้วก็มันเป็นจังหวะเวลาที่ดีสำหรับเรื่องอะไรอีก คือเรามองว่าอยากให้โปรโมทจุดขายจุดแข็งของคุณขึ้นมานะบางทีอะ มันอาจจะดังเป็นพลุแตกเลยก็ได้แต่บางทีมันอาจจะเป็นจุดที่คุณอาจจะนึกไม่ถึงหรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้อยากจะทำไม่รู้สึกว่ามันน่าสนใจแต่ลองดูหน่อยไหมบางทีการโปรโมทออนไลน์มันน่าจะได้ให้ผลที่น่าพึงพอใจเหมือนกันนะแต่ให้คุณเลือกเป็นบางจุดเฉพาะจุดเด่นๆที่สุดแบบอันดับ top ๆเลยเท่านั้นนะคะเท่านั้นนะแค่นั้นพอ อ่ะมาดูเรื่องราวของคนที่ทำงานประจำอีกสักนิดนึงนะคะช่วงนี้คุณหากคุณมีเจ้านายโดยเฉพาะเจ้านายที่เป็นผู้หญิงบางทีคุณอาจจะโดนเธอตามงานบ่อยๆนิดนึงนะคะเจ้านายของคุณในเดือนนี้หลายๆท่านเจ้านายเป็นคนเก่งไงเป็นคนที่มีศักยภาพคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมเจ้านายสมองรันไวอย่างนี้เดี๋ยวก็ตามเดี๋ยวก็ตามคือถ้าคุณมีนายเป็นคนเก่งมันก็จะเครียดๆนิดนึงนะเดือนนี้ก็ใช้ความอดทนนิดนึงนะคะเพื่อนร่วมงานในเดือนนี้ถามว่าให้มันก็จะมีทั้งคนที่รักแล้วก็คนที่ไม่ให้ความร่วมมือนั่นแหละคนที่รักเราก็ช่วยเราอยู่ห่างๆนะแต่ไม่ได้เข้ามาหยิบจับอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรือพึ่งพาได้ขนาดนั้นคุณยังต้องพึ่งพาสติปัญญาแล้วก็ความสามารถของตัวเองนะคะงานนั่งโต๊ะเนี่ยก็ทำได้เรื่อยๆแต่อาจจะเครียดหน่อยนะแต่ถ้าสมมุติว่างานที่มันจะต้องแบบเขาเรียกว่า practical เนาะคือเหมือนปฏิบัติหน้าที่ด้วยตัวเองแบบวิ่งเต้นยืนอยู่ไม่ค่อยติดที่ไปนู่นมานี่นะคะเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ เยอะอะแต่มันจะทำให้คุณแบบคือถ้าคุณขยับตัวหรือมี movement นะ มันจะทำให้งานเสร็จลุล่วงได้ดีกว่านะแต่ถ้างานนั่งโต๊ะบางทีมันอาจจะเครียดๆนิดนึงดังนั้นใจร่มๆนะคะให้มองว่าเดี๋ยวความเครียดเนี่ยมันก็ผ่านไปนะ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเบื่ออ่ะมาดูเรื่องของการเงิน การเงินมีอะไรน่าสนใจไหมการเงินนะคะยัง stable อยู่นะแต่หลายๆท่านน่าจะต้องไปปิดหนี้ปิดสินนะคะถามว่าหนี้สินจะปิดได้ไหมมองว่ายังนะแต่ว่าสามารถจ่ายได้เป็นบางส่วนบางคนน่าจะมีเงินก้อนเข้ามาเพื่อที่จะเอาไป ต้องบอกว่าปิดหนี้เป็นก้อนอะไปปิดไปได้ก้อนนึงอะไรประมาณนี้แต่มันยังไม่ใช่ปิดบัญชีทั้งหมดนะหมายความว่ามีเงินบางส่วนเข้ามานะคะแล้วก็จ่ายไปนะน่าจะเป็นหลายๆท่านก็น่าจะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนคอนโดอะไรเงี้ยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนเมษใจร่มๆนะ อันที่2ที่อยากจะเตือนก็คือว่าระมัดระวังการเสียเงินไปกับยานพาหนะนะคะ หรือว่าอุบัติเหตุนะ ดังนั้นขับรถขับราระวังอุบัติเหตุกันด้วยนะคะ 2 คุณมีเกณฑ์คล้ายๆกับไม่อยากจะทักงี้แต่เตือนไว้ก่อนละกันนะคะ บางทีบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ในการซ่อมรถด้วยเหมือนกัน ประมาณนี้นะ บางทีช่วงนี้อาจจะเดินทางบ่อย เพราะว่ารีบตามงานนั่นเอง การเงินอีกอันนึงนะคะ ให้ระมัดระวังว่า คือมันมีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะได้จ่ายเงินไปกับ เขาเรียกว่าเหมือนการรักษา แบบสุขภาพอะไรประมาณนี้นะ ในบางท่านที่ต้องบอกว่าเป็นโรคเรื้อรังที่มันรักษาไม่หายอะเดือนนี้นะคะ อย่าเครียดมากนะ บางทีสุขภาพมันจะทรุดนะ รักษาสุขภาพจิตให้แจ่มใสอยู่เสมอเท่านั้นเองที่อยากจะเตือนมีเท่านี้นะ ที่เหลือก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เรามาระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ด้วยนะ อย่าลืมเผื่อเงินสำรองไว้นะคะ จริงๆมันมีเงินเข้ามา แต่แค่บอกว่าเผื่อเงินฉุกเฉินไว้หน่อย บางทีเงินฉุกเฉินอันเนี้ย มันอาจจะต้องใช้ในอนาคต ถ้ามันไม่มีขึ้นมามันจะลำบากนะ แต่ถามว่าคนที่มีปัญหาแล้วหยิบยืมได้ไหม คนในครอบครัวช่วยคุณได้นะคะ แล้วก็มาถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้าง คนโสดมีโอกาสได้เจอคู่ไหม คนโสดดูเหมือนคุณยังจะโสดต่อไปนะ แต่คุณยังทรงเสน่ห์อยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่คุณไม่ดีนะ แต่บางทีช่วงเนี้ย 1 คุณเครียด 2 คุณยังไม่ต้อนรับ มันเหมือนแบบบรรยากาศรอบๆตัวคุณมันอาจจะไม่ please มันอาจจะยังไม่ค่อยน่าเข้าใกล้เท่าไหร่ เพราะว่าพลังงานที่มันค่อนข้างรุนแรงรวดเร็ว แล้วก็เขาเรียกว่ามันไม่นิ่งอะ มันไม่คงที่ มันไม่ได้เย็นสบาย มันดูร้อนแรงอะนะ มันก็เลยเหมือนกับว่ามันอาจจะไม่ได้ คือมันมีเสน่ห์แบบร้อนแรง แต่มันอาจจะยังไม่ได้ดึงดูดคู่ที่มันแบบน่า settle เข้ามาเท่าไหร่สำหรับคนที่โสดแล้วโสดจริงๆนะ เนี่ยมันมี The Strength ขึ้นใช่ไหม สวยเสน่ห์ฉลาด โปรไฟล์ดีเกินอะยังไม่ค่อยมีคนกล้าเข้าใกล้ ยังไม่ค่อยมีคนมั่นอกมั่นใจขนาดนั้นนะคะ 2 คือมันโดดเด่นในลักษณะของแบบ แต่ถ้าคนที่มีคนคุยนะ ต้องระมัดระวังการมีปากเสียงกับคนคุยนิดนึงนะคะ ถ้าคุณคบกับใครแล้วสถานะมันยังไม่ชัดเจน มันเป็น friend with benefit หรือมันเป็น one night stand ก็ยังคงมีอยู่นะ แต่ว่าคือถ้าคบกันในลักษณะเดิมมันจะเป็นไปได้เรื่อยๆ ว่างั้นเถอะ แต่ว่าช่วงเนี้ยมันก็อาจจะ คือถ้าถามว่ามันความสัมพันธ์นี้มันจะชัดเจนขึ้นไหมบอกเลยว่ามันจะยังไม่ได้ชัดเจนขึ้น แต่ถ้าถามหาความชัดเจนบางทีมันอาจจะทำให้มีปากเสียงและทะเลาะกันได้ ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะสูญเสียหรือมีปัญหาในความสัมพันธ์นี้นะคะใจเย็นๆใจร่มๆนะนิดนึงเพิ่มระยะห่างนิดนึงมันจะช่วยได้นะคะ เกณฑ์คนโสดขอกลับไปอีกนิดนึงเนาะก็คือ ช่วงนี้ถ้าใครเข้ามาหาคุณนะ ตรวจสอบดีๆนะว่าเขามีครอบครัวจริงหรือเปล่า เขาอาจจะยังไม่ได้หย่านะ บางทีคุณหลายๆท่านน่าจะมาจับโบ๊ะแตกกันได้ว่าเอ๊ะ คนที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้โสดจริงนะ บางทีเขามีครอบครัวอยู่แล้ว เขามีแฟนแล้ว มีเจ้าของแล้วอย่างเงี้ย ก็เป็นได้นะจ๊ะ ความลับที่ปกปิดไว้นะคะ บางทีมันจับโป๊ะกันได้ ใครจะซ่อนอะไรแฟนเดือนนี้ไม่แนะนำนะคะ ถ้าใครคิดจะไปมีกิ๊กเกิ๊กอะไรประมาณนี้นะ ก็ระวังโดนจับได้นะจ๊ะ มาถึงคนที่เดท คนที่เดทก็ระวังเจอคนที่มีคู่เหมือนกันนะ จริงๆช่วงนี้คุณฮอตน่ะ แต่ถ้าแบบชิลๆสนุกสนาน คล้ายๆกับเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณไม่คาดหวัง คือเหมือนกับใช้ปัจจุบันให้ดี ถ้าวันนี้คุณยังมีความสุขคุณก็คบกับเขาไปนะคะ กรณีที่คุณโสดเขาโสดก็สนับสนุนนะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณไปยุ่งกับคนที่มีครอบครัวแล้วเราก็ไม่สนับสนุนนะคะ นะ เป็นกรรมมีจริงเนาะ คนมีคู่ความรักยังดีอยู่นะคะ จริงๆก็ คือไพ่ใบเนี้ยตราบใดที่มันขึ้นนะ ก็ให้ระมัดระวังกัน มีปากเสียงกันด้วยเรื่อง เล็กๆน้อยๆบางครั้งมันบานปลายได้นะคุณ บางทีมันเป็นแค่เรื่องขี้หมูขี้หมา บางทีอาจจะแบบคุณเงียบเกินไปไม่ได้บอกรักกันนานแล้ว บางทีอ่ะ การที่เราแสดงออกถึงความรักนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆการเอาใจใส่ของอีกคนนึงอ่ะ ก็จะแบบง่ายกว่าที่พูดจาประชดประชันนะ ประมาณนั้น มันจะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจมากกว่า เพียงแค่คุณใจเย็นๆ แล้วคุณพูดในประโยคที่ดีๆ เอาอกเอาใจเขาหน่อยนะคะ ความรักคุณดีมากๆ แน่นอน มันดีมาก มันดูแบบ มันดูมีทั้งความหวานและความเร่าร้อนและความ เขาเรียกว่า dynamic ที่ดีนะ มีพลังงานที่ดีเหมือน push ไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย มาเป็นความสุขความสมหวังความหวังหรืออนาคตประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ แต่ ใครก็ตามที่คือคนเมษเนี่ยจะเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะ ดังนั้นลดความเป็นตัวตนของคุณลงนิดนึงเนาะเวลาอยู่กับคู่มันจะได้ดูน่ารักแล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยดูทรงเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะ เขาจะหลุดลอดเงื้อมือคุณไปได้อย่างไรนะ มีสวยเสน่ห์โปรไฟล์ดีเก่งฉลาดแถมฮอตด้วย ความรักทางไกลนะคะ มันจะมีแววที่คุณน่าจะมีข่าวดีเข้ามานะ บางทีคุณมีโอกาสที่จะได้เจอเขาด้วยนะสำหรับคนที่เป็น long distance relationship อะไรแบบนี้ รอจนเหนื่อยแล้วเมื่อไหร่จะมา มันมีแววจะมานะ หรือมันอาจจะแบบมีโอกาสที่เขาจะมากระทันหันเหมือนกันนะคะนะ เขาคิดถึงคุณนั่นแหละเขาถึงมาเขาก็อยากเจอคุณสักทีนะ ถามว่าเจอแล้วดีไหมบอกเลยว่าดีแล้วก็ เซอร์ไพรส์นะจ๊ะมีความสุขดีบรรยากาศดีนะ ขอดูไพ่พลังงานภาพรวมความสัมพันธ์หน่อยของคุณเมษนะคะ จากไพ่ Oracle ไพ่บอกว่า deception ชัดเจนมาก deception นะไพ่เตือนนะคะว่าพลังงานของคนเมษอย่างไรก็ตามนะคะ เดือนนี้คบใครนะระมัดระวังการเจอคนที่มีเจ้าของนะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์บางครั้งเนี่ย ถ้ามันยังไม่ชัดเจนอย่าเพิ่งคิดไปเองก่อนนะ คุณต้องรอให้แบบ ดูกันไปนานๆนะจ๊ะ deception แปลว่าการหลอกลวงหรือภาพลวงตา นะ เนี่ยมันก็ชัดแหละถ้าโดยเฉพาะคนโสดนะจ๊ะ หากคุณคาดหวังความสัมพันธ์ที่มันเป็น long term relationship นะ ความสัมพันธ์ที่จริงจัง หรือว่ามี commitment มี commitment ก็หมายถึงว่าอยากเป็นแฟน อยากเป็นครอบครัว อยากแต่งงาน ระมัดระวังให้ดีนะคะ อย่าไปยุ่งกับคนที่เขาไม่เคลียร์นะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังดีกว่า เวลาคุณไปคบใครคุณก็ดูไปนานๆ แต่อย่าเพิ่งไปคาดหวังนะ sudden separation นะคะ นี่ระวังนะ การมีปากเสียงบางทีมันทำให้ร้ายแรงจนถึงขั้นแยกกันอยู่ได้เลยนะจ๊ะ คนเมษจ๋า ใจร่มๆนะ คุยกันดีๆนะคะ จักรวาลเนี่ยไม่ได้ทำให้พวกคุณเนี่ยมาเจอกันได้ง่ายๆนะ มันต้องคนที่ผูกพันกันจริงๆ มันถึงจะได้มาเจอกัน ถ้าคุณคิดว่าเขาไม่มีความหมายแล้วก็แล้วแต่คุณนะ แต่ถ้าเขายังมีความหมายกับคุณอยู่ รักษาวันเวลาและคุณภาพความสัมพันธ์ไว้ดีๆดีกว่าเนาะ past life relationship นะคะ มันเป็นคู่ที่อันนี้ต้องบอกเลยว่าคนที่มีอยู่ในความสัมพันธ์ คนเมษคนไหนก็ตามที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะเป็นรูปแบบไหน พวกคุณมาเจอกันหลายๆคู่น่าจะแบบผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะ past life relationship คุณอาจจะสงสัยว่า กรณีที่มันมีมือที่3หรือกรณีที่คุณไม่สมหวังในความรัก แล้วคุณยัง move on ไม่ได้นะคะ มันชัดเจนว่า คุณพยายามจะเข้มแข็งคุณพยายามจะให้อภัยกรวดน้ำแล้วก็แล้ว และทำไมไม่ไปจากชีวิตฉันสักทีอะไรแบบนี้คุณอยากให้แบบ เนี่ยอาการที่มันไม่เคลียร์หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่เคลียร์คุณอยากให้มันแบบชัดเจนสักทีได้ไหมคือถ้าจะแบบไม่ใช่ก็ช่วยออกไปเลยได้หรือเปล่า คนเมษอาจจะอยู่ในวังวนภวังค์อย่างนั้นเลยล่ะในช่วงเนี้ย แต่ว่าที่มันยังออกมาไม่ได้หลายๆคู่นะคะ จะบอกว่ามันเป็นแค่บางคู่นะ มันมีความเป็น soulmate มันมีความที่บางทีมันแบบผูกพันกันมาหลายชาติภพดังนั้นมันก็เลยตัดกันไม่ขาดง่ายๆนะ สิ่งที่จะช่วยคุณได้ชัดเจน ทำบุญกรวดน้ำด้วยนะจ๊ะนะสองใครที่ยังอยู่ใน relationship นี้แล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคู่คุณแน่ๆยังไงมันก็ ยังไงก็ยังรักยังไงยังก็ยังจากไปไม่ได้ก็นะระมัดระวังลดความมั่นใจลงนะคะพยายามแบบ อย่าเป็นตัวเองมากนักอ่ะไม่ใช่ว่าทำไมฉันต้องทักก่อนถ้าอยากเก็บ relationship ไว้นะ มันไม่มีหรอกค่ะว่า ใครควรทักก่อนเขาควรทักก่อนคุณควรทักก่อนมันควรมีแค่คำว่าเรานะ มาขอคำแนะนำให้คนเมษ3ใบนะคะ จาก Whisper of Love Oracle นะ ใบแรกสำหรับคนเมษก็คือ New Love นะคะ New Love อาจจะเป็นความรักใหม่นะคะความรักใหม่กับคนเก่าหรือเป็นความรักใหม่กับคนใหม่ up to you เลยแล้วแต่คุณ Embrace this new opportunity of love that is here นะคะมันเป็นจังหวะและโอกาสของคุณแล้วว่าคุณจะเริ่มต้นความรักใหม่ๆไหมแม่หมออยากจะบอกว่าการเกิดใหม่การเริ่มต้นใหม่คุณเริ่มได้ทุกๆวันทุกๆวินาทีทันทีที่คุณมีสตินะ This may pertain to work opportunities or spiritual growth นะคะบางทีเนี่ยการเริ่มต้นทุกๆการเริ่มต้นใหม่ของคุณน่ะมันอาจจะทำให้คุณมีการเติบโตก็ได้นะคะมันอาจจะทำให้จิตวิญญาณของคุณเนี่ยมัน work ขึ้นในทุกๆการเริ่มต้นใหม่มันจะทำให้แบบคล้ายๆกับนำโอกาสที่จะทำให้ชีวิตใหม่ ที่ดีกว่าเดิมอ่ะมันเข้ามาหาคุณนะ ไม่รู้เข้าใจไหมเนาะพยายามนิดนึงเนาะ ถ้าไม่เข้าใจก็ขออภัยนะ ใบที่2นะคะคำแนะนำนะคะ physical touch is important นะคะ physical touch ก็แบบการแตะเนื้อต้องตัวนะคะ การกอดนะคะ การจับมือ การให้กำลังใจผ่านการแตะเนื้อต้องตัวบางทีมันก็แบบทำได้ อันนี้ต้องดูความเหมาะสมเนาะ ถ้าพวกคุณคบกันอยู่แล้วเนี่ย ก็จะไม่มีปัญหาใดๆนะจ๊ะ For some of us นะคะสำหรับพวกเราในบางคนนะ nothing is more important than a tender touch มันไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าการสัมผัสที่ละมุนละไมเลย This might include a pat on the back or giving a hug to someone who need it นะคะนะบางทีอ่ะมันอาจจะรวมถึงการที่แบบแตะหลังบ้างนะคะ หรือการกอดใครบางคนสำหรับคนที่เขาต้องการมันนะ คนที่เขาต้องการจะมีใครล่ะคนที่รักคุณนั่นแหละ เขาต้องการ your hug นะจ๊ะ กอดเบาๆ กอดให้กำลังใจ ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ การกอดก็เป็นคำพูดที่มันชัดเจนแล้วว่าแบบ I care อยู่นะ I ให้กำลังใจอยู่นะ ประมาณนี้นะ รักนะจุ๊บๆ บางคนไม่เก่งพูดอ่ะ ก็แสดงออกด้วยการกระทำได้นะ Consider your foundation นะคะ จงพิจารณานะคะ พื้นฐานความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหน หากคุณเริ่มต้นคบใครเนี่ย เริ่มต้นกันไปช้าๆนะคะ พื้นฐานความสัมพันธ์มันก็จะค่อยๆแน่นขึ้นนะ แต่หากรีบร้อนมากเกินไปบางทีอ่ะ พื้นฐานความสัมพันธ์ที่มันไม่พร้อมอ่ะ เช่นงานไม่พร้อมเงินไม่พร้อมแล้วคุณมาเริ่มต้นรักกันอ่ะ ความสัมพันธ์มันก็จะแบบ มันมีโอกาสที่จะสั่นคลอนได้ง่ายเนาะ เพราะมันดูไม่มีความมั่นคงใดๆ support เลย You're being asked to look at how committed you are to love นะคะ ก็เขาบอกว่าให้พิจารณาดีๆด้วยนะคะว่าคุณจะแบบเริ่มต้นมีความรักหรือสร้างพื้นฐานความรักของคุณยังไงนะ จงเริ่มต้นด้วยความมั่นคงนะ ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า คือเหมือนเริ่มต้นเมื่อเราพร้อมนั่นแหละค่ะไพ่ออกมาบอกนะสำหรับคนโสดสำหรับคนในทุกๆความสัมพันธ์คำแนะนำ3ใบนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนเมษได้บ้างนะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ฟังกันมาจนถึงคลิปนี้นะจ๊ะ แล้วก็อย่างไรก็ตามนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปพยากรณ์เดือนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ